วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของ การ ฝึก ให้ตนเอง จดจำสิ่งต่างๆได้ดีนะคะ อย่าลืมเตรียมเนื้อหาที่ต้องการจดจำในรูปแบบของเสียง คุณรู้หรือไม่คะ ว่าจิตสำนึก คือจิตที่มีการหลับไหลเมื่อคุณหลับ แต่จิตใต้สำนึก จะยังคงทำงานและตื่นรู้อยู่เสมอค่ะ การที่คุณขับรถได้นั้น ในเวลาที่คุณหัดขับ เป็นเวลาที่คุณ กำลัง ใช้จิตสำนึก แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณทำได้อย่างชำนาญ เมื่อคุณขับรถไป2 ปี คุณสามารถทานขนมได้ สามารถโทรศัพท์ได้ สามารถ ก้มเก็บของได้ในบางครั้งซึ่งอันตรายมากนะคะ คือสามารถทำหลายๆอย่าง เขียนคิ้วแต่งหน้าได้หมด นั่นเป็นเพราะว่าจิตใต้สำนึกของคุณ ได้บันทึกมันลงไปแล้วนะคะ ทีนี้เมื่อคุณเตรียมข้อมูลที่คุณต้องการจะฟัง ในระยะเวลาที่คุณหลับแล้ว ดิฉันไม่รู้ว่าข้อมูลนั้นมันมากมายแค่ไหน หรือคุณอาจจะฟังหนังสือเสียงระหว่างนี้ก็ได้ ขอให้คุณล้มตัวลงนอนนะคะ แล้วกำหนดจิตไปที่ทรายหรือปั้นเหน่ง หายใจเข้า ทรายหายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้ารวมจิตไว้ที่ทราย หายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้า รวมจิตไว้ที่ทราย หายใจออก ปลด ทุกข์ปลด ทุกอย่างคลาย กังวล คลาย กังวล ไม่มีสิ่งใดต้องกังวลอีกแล้ว ตอนนี้ให้คุณ ผ่อนคลายมัดกล้ามเนื้อศีรษะ ขมับทั้งสองข้าง มัดเซลล์บนใบหน้า มีการผ่อนคลายตั้งแต่หน้าผาก มีการผ่อนคลายไล่ลงมาถึง จมูก แก้ม ปาก คาง คุณรับรู้ได้ถึงการผ่อนคลายที่ไล่ลงมาเป็นระยะ การผ่อนคลายคาบคลานไปจนถึง บ่าทั้งสองข้าง ท้ายทอย ความผ่อนคลาย ความคลายของกล้ามเนื้อ ได้แผ่กระจายลงมาถึงแผ่นหลัง ส่งความรู้สึกสบายไปจนถึง ส่วนล่างของร่างกาย ผ่อนคลายและระดับลงไป จนถึงช่วงเข่า ขาขวาผ่อนคลาย ขาซ้ายผ่อนคลาย ดิฉันจะนับ 5 ไปถึง 0 เพื่อคุณ จะได้ผ่อนคลายในระดับที่ลึกขึ้น และทุกๆลมหายใจออกของคุณ จะทำให้คุณผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น มากยิ่งขึ้น มากยิ่งขึ้น ดีค่ะ คุณทำได้ดีมาก งั้นเรา ไปกันเลยนะคะ 5 4 3 2 1 0 ตอนนี้คุณกำลังนอนบนเตียงนอน เตียงที่คุณจินตนาการตามที่คุณชอบ ความนุ่มสบายนั้น เป็นความนุ่มในระดับ ที่นุ่มลึก ลึก ที่สุด ที่ทำให้รู้สึกสุขสบายเท่าที่คุณจะผ่านมาในชีวิต คุณกำลังอยู่ในห้อง ที่มีต้นไม้ ล้อมรอบ มีกระจก ในแบบที่คุณอยากได้ มีหน้าต่าง ตามที่คุณต้องการ มีลมโฟโกรกธรรมชาติ โดยไม่ต้องใช้พลังงานใดๆ มีแสงเข้ามานุ่มนวล อ่อนโยน แสงนั้นยิ่งทำให้คุณ สบาย ทำให้คุณโฟลว์ ทำให้คุณหลับลึกขึ้น ลึกขึ้นอีก ลึกขึ้นอีกค่ะ ลึกขึ้นมาก เท่าที่จะมากได้ ขอให้คุณรับรู้ไว้ว่า ทุกลมหายใจเข้าออก จะยิ่งทำให้สมองของคุณนั้น โล่งโปร่ง เบาสบาย พร้อมรับข้อมูลทุกข้อมูลที่คุณจะใส่ เข้ามา หลังจากนี้ คุณจะเป็นคนใหม่ เป็นคนที่มีการจดจำที่ดี เป็นคนที่มีสมาธิ เป็นคนที่มีสติรับรู้ถึง สัมผัสทั้งห้า เป็นคนจดจำทุกเรื่องได้อย่างแม่นยำ เป็นคนที่เข้าใจอะไรได้อย่างง่ายดาย ต่อไปนี้คุณจะเป็นคนที่รับรู้ อะไรได้อย่างง่ายดาย ต่อไปนี้คุณจะเป็นคนที่รับรู้ อะไร ได้อย่างง่ายดาย ต่อไปนี้คุณจะเป็นคนที่จดจำทุกเรื่อง ได้อย่างง่ายดาย ต่อไปนี้คุณจะเป็นคนที่จดจำในเรื่องทุกเรื่อง ได้อย่างง่ายดาย ต่อไปนี้ทุกการ หายใจออก จะยิ่งทำให้ชีวิตของคุณโล่งโปร่งเบาสบาย ทุกครั้ง ที่คุณจำอะไรไม่ได้ เพียงแค่คุณหลับตา แล้วรวมความคิดไว้ที่ปั้นเหน่ง หรือทราย พร้อมทั้งหายใจออก จะทำให้เรื่องราวเหล่านั้น หรือเรื่องราวที่คุณ จะได้ฟังหลังจากนี้ ทำให้คุณจดจำ มันได้อย่างดีเยี่ยม ฝังลึกลงไป ในสมอง จิตใต้สำนึกของคุณเปิดการรับรู้ ทุกครั้งที่คุณล้มตัวลงนอน สมองจะล้างเรื่องราวขยะ หรือเรื่องที่คุณไม่ต้องการรับทราบออกไป จิตของคุณจะเข้าสู่สมาธิขั้นต้น ขณิกสมาธิ จนถึงอุปจารสมาธิ และอัปปนาสมาธิที่แน่วแน่ในขั้นสูงตามลำดับ จิตสมาธิของคุณจะเป็นคนที่แข็งแรงมีพลังมาก เหมือนสายน้ำไหล ราบรื่นสงบไม่พริ้วไหว ใสกระจ่างมองเห็นอะไรได้ชัด นุ่มนวลไม่เครียด คุณสามารถบำบัดพลังแห่งความทุกข์ทั้งมวลหมดสิ้นไป หลังจากที่ดิฉันพูดจบ ดิฉันจะให้คุณเข้าสู่ฌานสมาธิสักครู่ 5 4 3 2 1 0 ว่าง ขอให้คุณจดจำความว่างในระดับที่ลึกและผ่อนคลายมากขึ้นนี้ไว้ หลังจากนี้คุณจะประสบความสำเร็จในการจดจำในเรื่องที่คุณต้องการจะจำหลังจากนี้ หนังสือเสียงหรือเสียงใดๆที่คุณเตรียมอัดไว้ หากคุณต้องการจดจำ ก็ขอให้คุณเปิดหลังจากที่คุณลืมตาขึ้น แล้วคุณล้มตัวลงนอนทันใด เพียงแค่คุณสะกดจิตไปที่ทรายแล้วหายใจออก ผ่อนคลาย 3 ครั้ง คุณจะเข้าสู่สมาธิขั้นต้น อนิกสมาธิ ใน 30 วินาทีที่ดิฉันได้ทิ้งให้คุณคร่ำครวญอยู่ หรืออยู่กับความว่างนั้นชั่วขณะ ได้กลับมาอีกครั้ง ส่วนท่านใดที่ต้องการให้การจดจำของคุณดีขึ้น หลังจากที่คุณตื่นนอนตอนเช้า เพียงแค่คุณล้างหน้า และคุณระลึกอยู่เสมอ ว่าคุณกำลังกิน กำลังนั่ง กำลังนอน กำลังเดิน ทุกครั้งที่คุณต้องการจดจำอะไร หากคุณ ระลึกถึงสิ่งที่คุณกระทำตั้งจิตให้แน่วแน่ คุณจะสามารถจดจำสิ่งเหล่านั้นได้อย่างปาฏิหาริย์ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ10เล่ม ข้อสอบเป็นพันๆหน้า คุณจะไม่สามารถทำอะไรพลาดเลย ดิฉันขอส่งคุณเข้าสู่ฌานสมาธิอีกครั้ง หลังจากนี้คุณจะหลับเลย หรือจะตื่นขึ้นมาเรียนรู้สิ่งต่างๆ สมองของคุณก็รับรู้ได้ดีค่ะ ทุกเสียงที่รบกวนยิ่งทำให้คุณเข้าใจในบทเรียนได้มากขึ้น 5 4 3 2 1 สติปัญญาสมาธิมาอยู่กับ